สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ดิฉันดรพลอยนะคะ วันนี้มีความสุขมากๆค่ะที่ได้มายืนอยู่ที่บนบลูสกายนะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มของดิฉันเองนะคะกำลังจัด ปลูก สวนผลไม้นะคะ แล้วก็ทำบ้านพักนะคะ แต่เราส่วนหนึ่งเรายังมีที่แบ่งปันให้กับเพื่อนๆ หรือท่านที่สนใจนะคะ ที่อยากจะมาอยู่ท่ามกลางอากาศ โอโซนดีๆ แล้วก็มีวิวเขาวิว สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ค่ะ สวยมากๆค่ะ ท่านที่สนใจก็มาพูดคุยกันนะคะ เรายังเปิดโปรโมชั่นผ่อนเบาๆ ฟรีดอกเบี้ยนะคะ ในระยะเวลายาวๆนะคะ แต่ว่ามาสร้างบ้านได้เลย มาอยู่กับคุณพลอยนะคะ สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ค่ะ แล้วพบกันที่บลูสกายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย